หอยกาบหอยน้ำจืด ใหญ่ขนาดครับตุ้ยเลย นี่นะครับหอยที่อัน เราต้มออกมาแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ตัวใหญ่ขนาดเลย เนี่ยครับเทียบกับมือนะ นะครับ ฝ่ามือนะ จีนก็จะน่าครับ อันนี้เอา ต้ม เราต้องต้มมันนะครับนะสักกึ่งชั่วโมง อ้ามมันเหนียวนะครับ หอยใหญ่เหนียวหน่อย แต่ถ้าเอาต้มนี้แล้ว นุ่มแน่ๆครับ เอาต้มแล้วฮอนรอบนี้เอามาย่างให้มัน หอมไฟเห็นหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวย่างเสร็จเดี๋ยวเราก็ไปกินครับ นี่ตัวใหญ่ๆนะครับ เอาครับเดี๋ยวเอาเอาน้ำจิ้มมันราดนะครับนี่ ตอนย่างอีเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดสามรสครับ นี่ เดี๋ยวคือมันเดือดนะครับ เดี๋ยวรอชมกันเลยนะครับ ปิดเลย เอาละครับตอนนี้ เริ่มเดือดแล้วนะครับ นี่ น้ำ ซีฟู้ดเดือดแล้วให้มันเข้าในเนื้อเห็นหน่อย เดี๋ยวได้กินแล้วครับมาเหมาะ สวัสดีครับอันนี้มาปลาเช่นเคยนะครับ นี่นะครับ วันนี้เมนูหอยหอยกาบ เอาอันต้มแล้วเอามาย่างกำ อันนี้จัดอ่า หกตัว มันใหญ่ครับผมเลยซอย <laughs> เข้าปากได้ตัวใหญ่ขนาดครับชิ้นมัน อ๋ออันนี้หอยอันไปเอามาตั้งหนองเบี้ยมานะครับนี่ จานนี้ก่อนนะครับ อือ อืม อืมต้มกึ่งชั่วโมงครับ ว่าลวกกับว่าต้มก็ได้แล้วแต่ตามใจหัวห้องเขาเนาะ เอาแค่กึ่งชั่วโมงเขาเนอะ ถ้ามันโวยลงไปมันมันมันจะข้าวเหนียวครับตัวมันใหญ่ อืมนุ่มเหนียวหนึบ นะครับ อืม เหมาะครับ ก็มีที่ไว้อะ พกตัวไปได้อะ ผมว่าใหญ่ <laughs> ขนาดซอยสามนะครับเนี่ยเนาะ อืม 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 มา อะไรนี่ผมต้องใส่ข้าวเลย ตัวมันใหญ่ อิ่ม ส่วนกำลังย่างเขาเนี่ย เอาเอาไปอัน ไปผัด ถ้าอย่ามอครับ ผัดกะเพราก็อย่างไรนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าต้องจัดพอกัน เนาะ รอบนี้ เป็นน้ำจิ้ม รอบหน้า ต้องมีเห็นแน่ เอาผัด อืม อ๋อวันนี้ เมนู หอยกาบ จิ้ม จิ้มซีฟู้ด ก็วันนี้หมอครับ เมนูหอยกาบนี่ เหลือมสองตัว <laughs> เดี๋ยวเอาเชี่ยงก่อน ตัวไม่ใหญ่นะครับนี่ซอยเกิงนะ เอาละครับ คลิปนี้ก็จะขอปอตีกันนะครับเนาะ อ่าพี่ๆน้องๆเขาชอบขออัน ขอกด ไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับเนอะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอฝากอันไว้ใน คลิปแต่ละคลิปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆน้องๆเขาทุกคนนะครับสำหรับอันช่องกินได้กินดีนะครับ พอคลิป จะป้าไปกินอะไรอย่างต้องได้แหมเกาะ เดี๋ยวรอชมกันนะครับเนาะ ช่วงนี้หน้าฝนจัดหอยรัวๆก่อน เรื่องหอยไว้ใจผมฮิโล สวัสดีครับ